สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กับเกม Undecember กันเช่นเคยนะครับ Nonnoi จะมาพามาทำยันต์ลูกกลางนะครับ tier เก้าที่จะทำพรสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบแล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็นภาษาอังกฤษนะจะได้ไม่งง อันนี้ไปส่องของ Top Serve มานะครับจะเห็นว่าเขาทำ สองร้อยสามสิบแล้วก็หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเปอร์เซ็นต์ วิธีการทำเนี่ยก็คือใช้ยัน tier เก้า แล้วก็ทำเป็นระดับตำนานทั้งหกอันเลยนะครับ โดยที่จะมีสี่อันเนี่ย เป็น อ่าเขาเรียกว่าพรหลักสี่อันนะอย่างของผมเนี่ยผมเลือกเป็นฮามาวเนาะฮามาวสี่ นะแล้วก็โบไรอันสองนะครับ เน้นย้ำนะว่าจะทำเปอร์เซ็นต์ได้เท่า เท่าเท่าเท่านั้นเนี่ยจะต้องใช้ tier เก้าแล้วแล้วก็อัพเป็นตำนานด้วยนะ tier เก้าระดับ rare ไม่ได้นะครับ เนาะอ่ะขั้นตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมการนะขึ้น tier เก้า ส่วนใหญ่ก็จะเลือกออฟเป็น cri cri damage นะครับแล้วก็ขึ้นตำนานนะก็ถ้าได้ตำนานสวยๆก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไปลุ้นดวงเอาอีกทีหนึ่ง อย่าลืมว่าเวลาขึ้นตำนานแล้วถ้าสมมุติว่าเปอร์เซ็นต์มันได้ไม่เยอะอย่างอันเนี้ยเราขึ้นตำนานได้สวยนะเป็นโอกาสตีเบิ้ลนะครับเราต้องรี option ตำนานให้มันได้ ค่าสวยๆด้วยเนาะเผื่อว่า ลูกกลางมันสุ่มแล้วดึงค่าตำนานเราไปเนี่ยมันจะได้ เอ่อเขาเรียกว่าไม่น่าไม่เสียดายนะครับเนาะออฟมันจะได้สวยๆไปเลยเนาะเสียนิดเดียวนะอืมเพื่อกันไว้นะครับอ่าแล้วก็มาในส่วนที่ อ่าโต๊ะ ทำลูกกลางกันแล้วนะครับก็เช็คให้เรียบร้อยครับ ทุก step นะ ดูให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำลูกกลางเนี่ยทำไม่เป็นเนี่ย Nonnoi ทำคลิปไว้แล้วนะก็สามารถคลิกด้านบนขวาได้เลยนะ โอเค เช็คครับตัว prefix suffix แต่ละอันของลูกกลางที่จะดึงไปเป็น option นะครับ นะเราทำได้สวยแล้วหรือยังนะ tier เก้า เปอร์เซ็นต์สวยแล้วหรือยังนะครับถ้าสวยแล้วก็ กดลุ้นไปครับ นะยังไงเนี่ยแถบด้านบนเนี่ยสวยแน่นอนนะเป็น cri cri damage cri damage นะครับแต่โอ้โหอันนี้ โอ้สุ่มตำนานเขาเรียกว่าสุ่มออฟไปโดนตำนานนะได้ค่าป้องกัน Chaos สูงสุด หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแต่เห็นไหมว่าตอนนี้ทำฮามาวกับโบเรอันเนี่ยได้ตามตัวของ top serve เลยนะครับก็คือที่สองร้อยสามสิบ
A few moments later.
แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นะอ้าวไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ก็แก้มือครับไปหายันมาใหม่นะ สิ่งที่ต้องมีก็คือตัวเขาเรียกว่ารี tier ยัน เออไม่ใช่รีสิ เป็นการตีอัปเกรด tier ยันเนาะอืมซึ่งหาได้จาก map ที่มีอีเวนต์รูปปั้น serpent นะครับ ก็ถ้าใครฟาร์มมาอย่างโชกโชนเนี่ยมันก็น่าจะพอมีสักร้อยสองร้อยอันนะครับ ก็น่าจะพอเอามาทำได้นะ ตอนนี้ก็อยู่ในการระหว่างการเลือกนะครับ ก็คือถ้ามันสุ่มเขาเรียกว่าไม่โดนตำนานเนี่ย จะดีมากเลยเพราะทุกๆยันของเราเป็น cri cri damage tier แปด tier เก้าทั้งนั้นนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปอีกทีครับ ขออีกขออีกสักลุ้นหนึ่งครับ แล้วออกมาเป็น cri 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 damage แล้วก็ cri cri damage นะครับ tier เก้าหมดนะโอ้แล้วก็ออฟสวยด้วยนะ โอเค อันนี้คือดีแล้วนะครับ ก็คือจบนะสำหรับลูกกลางนะ คลิปนี้จบแล้วนะครับอ่าฮามา Blessing สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์โบเรอัลหนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตะกี้โกหกนะครับ ยังไม่จบนะ เพราะว่าเราจะต้องมา manage เปอร์เซ็นต์ของตัวพรด้วยนะครับนะเพราะว่าเอ่อยันล้อมรอบลูกกลางเนี่ยก็มีผลเนาะอ่ะอย่างนี้ขอเปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทยก่อน จบลูกกลางแล้ว ถัดไปจะเป็นเรื่องของยันที่ล้อมรอบแล้วก็การอัปเกรดช่องยันนะครับอาจจะเทียบว่าลูกกลางของอันเดิมเนี่ยร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า นะของ patch สี่พร patch ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น สองร้อยสามสิบสอง พรเนาะแล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พรแล้วนะครับ ก็แล้วแต่มันมันสามารถมีทางเลือกได้มากขึ้นใช้คำนี้แล้วกันเนาะอันนี้ใส่เข้าไปปุ๊บฮาเมาพอเราขึ้นไป สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะ เกินมากๆนะครับ แสดงว่ายันที่เราใส่เนี่ยจะต้องไม่มีฮาเมาแล้วนะ เอาฮาเมาออกให้หมดเลยนะ ถึงจะเสียดายยังไงก็ต้องเอาออกนะครับ เอาไปขาย เอาไปอะไรก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าแค่ลูกกลางอันเดียวเนี่ยก็ทำฮาเมาเรา สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออาริซ่ากับโบเรอันห้อยไว้อย่างละหนึ่งนะ ซึ่งเป็นยันที่สวยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาหาทำอีกสี่อันนะครับ อันนี้ส่อง top serv ดูหน่อย เอ๊ะเขาทำยังไงนะครับ อ่า คนนี้ก็ทำฮาเมาโบไลอันแล้วก็อาริซ่านะครับ ตามลำดับเนาะ เออเขาใช้เป็นโบไลอันสามอาริซ่าสามนะครับ Nonnoi ก็จะลอก pattern ยันของ top serv คนนี้เลยเนาะ ก็มาครับ หายันสามออฟสวยๆนะ แล้วก็ขึ้นเป็นตำนานนะครับ สิ่งที่ยากก็คือการขึ้นตำนานนี่แหละจะขึ้นให้สวยด้วยนะครับ อืม ก็เห็นแล้วก็นึกถึง เขาเรียกว่า essence ย้อนยันตำนานเลยนะ อืม ลูกนี้ตั้งใจลง guild raid บ่อยๆก็ดีนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็ค่อยๆทำไปขึ้นตำนานได้ออฟ เอ่อ เกลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ patch นี้ก็ ค่อยๆทำไปครับ อ่ะ ไล่ทำไปอันนี้ของอลิซ่านะ ขึ้นตำนานได้เป็นเอฟเฟกต์ของสัญลักษณ์นะครับโห แปดเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไปนะ อย่างน้อยเอาสักสิบ สิบสอง อ่ะได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็โอเค อ่ะพอนี้ใส่เข้าไปครบหมดแล้วนะครับ เนาะเราได้ เอ๊ะโบไลอันมันเกินนะ แล้วอลิซ่าไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แสดงว่าเรื่องของ เขาเรียกว่าออฟโต๊ะยานนี่มีปัญหานะ เราจะต้องมาแก้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็โยกตัวเอฟเฟกต์พรไปให้อลิซ่าเนาะ เพราะว่าตะกี้อลิซ่ามันน้อยนะครับ แล้วโบไลอันเนี่ยมันเกินไปเยอะเนาะ แสดงว่าเอฟเฟกต์พร หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราปรับไปให้อลิซ่าแทน เนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะ ก็ย้ายไปให้ โบไลอัน นะครับ ก็ลองปรับ เขาเรียกว่าย้ายไปย้ายมาดูแต่ทุกครั้งที่ย้ายนี่มันมีมีค่าย้ายนะ ต้องระวังนะ เดี๋ยวไม่มีให้เขาเรียกว่าไม่มีทรัพยากรพอให้ย้ายนะครับ อ่าคราวนี้ลองย้ายมาดูอีกทีนึงปุ๊บ อ่าของผม อ้าวยังไม่ได้นี่หว่าโบไลอันขาดอีกสามนะ เอ๊ะมันต้องมีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใหม่ครับ เออ สิ่งที่ผิดพลาดอันนี้ก็คือบอกไว้เลยก็คือตัวออฟเนี่ยเราจะต้องเอามันจะมีเขาเรียกว่า อ่าเอฟเฟกต์พรบวกสิบห้าตำนานของโจมตีเนี่ยอันนี้ดีนะครับเนาะมันมันจะเติมให้เราได้พอดี สองร้อยสามสิบ เลยเนาะเป็นไฟบังคับที่จะต้องใช้นะครับ เนาะ เอออย่าลืมพวก ออฟยันบางอันออฟโตยันบางอันนี่มันไม่ได้บวกเอฟเฟกต์พรนะอันนี้ Nonnoi แก้มาแล้วนะครับ ก็ได้ตามที่ต้องการแล้วนะ ก็คือฮามาลสองร้อยสามสิบโบไลอันสองร้อยสามสิบอาริซ่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เนาะก็ ดูพวกเช็คพวกยันต่างๆนะว่าได้เอฟเฟกต์กับโต๊ะยันเนี่ยโอเคหรือเปล่านะบางอันที่ออฟตำนานเกลือๆเราก็สามารถเลือก ออฟโต๊ะยันที่ลดค่าตำนานเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสริมพวก option บนๆเราได้นะครับ อ่าทีนี้ก็โบเลอันครับได้ความเสียหายเปลี่ยนความเสียหายเป็นความเสียหายหลัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อาริซ่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ฮาเมาขยายกายภาพเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกายภาพมั้งเนาะก็พูดไม่ทันและภาพไม่ทันและเหนื่อยนะครับ อาจจะเห็นว่าเนี่ย ย้ำอีกทีลูกกลางใช้ยัน tier เก้าระดับตำนาน อัตราส่วน สี่ต่อสอง นะครับ พรที่จะทำสองร้อยสามสิบใช้สี่เม็ด พรที่จะทำหนึ่งร้อยสิบห้าใช้สองเม็ดนะครับแล้วก็ยันล้อมรอบเนี่ยใช้อย่างละสามนะแล้วก็ปรับออฟ โต๊ะยันอีกนิดหน่อยก็เรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคตามนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สตรีมหน้านะครับสวัสดีครับ
うつむいたこのでこと叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けて。